เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ROM 2.0 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอน วิธี ผ่าน quest นี่นะครับนมัสการต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ โดยนะครับตัว quest เนี่ยเมื่อเราส่ง quest พวกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือ quest นี้เป็น quest สุดท้ายนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ เราจะต้องมีส่วนผสมนะครับในการที่จะทำ ของบางอย่างนะครับ ก็คือเขาจะให้เราไปทำDivine Juice นะครับ ก็คือ มาตรงนี้ครับ ปึ๊บ มาที่ Cooking Book นะครับ แล้วก็เลือกเป็นหม้อต้มนะครับ จากนั้นครับ นี่ของนี้นะครับชิ้นนี้นะครับ เราจะได้มาจาก quest ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ใบ cover ที่แช็กเนี่ยPrecious R4 Class Pack นะครับ กด ตรงนี้ 1 อัน แล้วก็ นี่เลยแครอทนะครับ South Gate Carrot นะครับ นี่กดเข้าไปอีก 1 อันนะครับ แล้วก็เป็น West Gate Tomato นะครับ ผสมไปนะครับ ดูด้วยนะครับว่า ต้องมี ส่วนผสม 3 อย่างนี้นะครับ เราก็จะทำ Divine Tree นะครับ มีออนใช่ไหม อัพฮุก นี้เมื่อเราทำการ ปรุงนะครับนี่เราก็จะได้ Divine Tree นะครับ มีวอน กดยืนยันไปนะครับ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะถามว่าส่วนผสมเนี่ยหาจากไหนนะครับ ส่วนผสมนะครับในตามนี้นะครับเว็บไซต์นี้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนวิธีล่าอะไรอย่างนี้ก็จะมีบอกนะครับว่า drop จากตัวไหนบ้างนะครับ นี่ก็คือเป็น quest ง่ายๆครับ ถ้าผมแนะนำก็ไปตีโซฮีหรือว่าตีแมนดาโกล่าก็ได้ ถ้าเป็นในส่วนของ West Gate Tomato มันจะ drop 100%นะครับ ทีนี้ เราไปส่ง quest กัน ปั๊บ เลยพาย่อนเสานะครับ ที่เราจะไป ตืดโอเค เมื่อเราถึงผาย่อนเสาแล้วเราก็มาตรงนี้ในจุดส่ง quest เรานะครับ มันเลย ไปดูว่าเราจะผ่านไหมนะครับ ตืดตืดตืดแล้ว ถึงแล้วเขาจะให้อะไรวันนี้ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับ ปึ๊บ นมัสการต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีออนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวพร้อมแล้ว ปึ๊บจากการช่วยเหลือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ฟื้นฟูแล้วนะครับ ปึ๊บเราก็จะได้ Happy Clover 50 อันครับ เรียบร้อยครับ quest นี้ง่ายๆครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ยังไม่ผ่าน quest นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ